สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันนะครับ ก่อนอื่น เราต้องไปหาเหยื่อนะครับ ซึ่งผมจะไปขุดไส้เดือนนะครับ ไปขุดไส้เดือนกันดูว่า เราจะได้ไส้เดือนไหมนะครับ แล้วก็ ปลาที่ไปตกเป็นปลาในบ่อเองนะครับ ปลาในบ่อ ไปดูกันครับ ไปขุดไส้เดือนกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปตกปลาครับผม ไส้เดือนก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขุดไส้เดือนกันครับ บริเวณนี้ก็เคยขุดไว้นะครับ รู้ว่าจะเหลือไหม ก็เดี๋ยวจะไปตามหากันครับ ตามหาไส้เดือนครับผม ก็บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปขุดไส้เดือนกันครับผม ขุดไส้เดือนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็หายากครับไส้เดือน ไส้เดือนหายากครับผม นี่นะครับ นี่ ไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ ไส้เดือนครับผม เอาไปตกปลานะครับ ตกปลา ดีนะครับผม เดี๋ยวไป ตกปลานะครับ เดี๋ยวไปตกปลากันนะครับผม
มาว่าติด
นี่คือบ่อที่ เราเลี้ยงปลาไว้นะครับ ดูว่าเราจะได้ไหมนะครับ ก็มีทางแม่บ้านมาช่วย นี่นะครับปลาดุกปลาดุก เอาแม่บ้านนำหนึ่งแต้มไปแล้ว
โอ้ย
หนึ่งแต้มไปแล้วครับผม ถือว่าได้ตัวใหญ่นะครับ ได้ตัวใหญ่ นำหน้าแล้วครับนำหน้า เดี๋ยวผมจะ เริ่มนะครับ เริ่มตกปลาแล้วไปตามกันต่อครับไปลุ้นกันครับว่าจะได้ไหม มาดีนะครับตัวใหญ่มากดูแขนผมนะครับดูท่อนแขนผม ถือว่าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะประมาณสัก ว้าเกือบไม่ถึงโลก็เหลือน้อยนะครับผม ว้าวได้มาอีกแล้วครับ ได้มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับปลาดุก
เอาขี้กระเดื่องมาให้ข้อย
ตัวใหญ่มากครับผมยังไม่ได้ตกปลาเลยแม่บ้านผมไป2 แต้มแล้ว นี่ไส้เดือนนะครับเป็นไส้เดือน นี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่มากดูแขนผม ตัวใหญ่ครับ2 แต้มไปแล้วครับแม่บ้าน2 แต้มไปแล้ว2 แต้มไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ยเอา ออกครับออก โอ้ยดูครับดู ปั๊บ ก็เดี๋ยวรู้กันต่อตามกันต่อจะมี แต้ม3แต้ม4ไหมนะครับ ดูกันเรื่อยๆครับผม ก็ไปกันครับเดี๋ยวไปตกปลากันนะครับ เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับผม เหยื่อไส้เดือน ดูว่าจะได้ปลาดุกอีกไหมนะครับ
อีหลินก็สั่งบัวสอง อีอ๋อยบัวหนึ่ง ยายออแกงหนึ่ง อีดวงแกงหนึ่งกับบัวหนึ่ง ยายติ๋ม
ช่วงนี้เป็นช่วงตอนเย็นๆนะครับช่วงตอนเย็นๆ อุ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ ปลาทับทิมครับผม เป็นปลาทับทิมนะครับปลาทับทิม ก็ โอเคครับถือว่าตัวใหญ่ นี่นะครับถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับ ผม1 แต้มแล้วผมได้1 แต้มแล้วไปกันต่อครับไปกันต่อ ใช้เหยื่อเดิมนะครับเหยื่อเดิมเลย
โอ้ย ปานเขาสิพ่นซะหั่น เขาฮอดบ่พ่น ล้างมือ
ก็เริ่มเงียบนะครับ เริ่มเงียบ อุ้ย
มันกัด
อ่ะแต้มสองมาครับผม แต้มสองมาครับ แต้มสองมาแล้ว อ๋อตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ เอา ปลาอ้วนมากครับผม ปลาตัวอ้วนมาก สองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้ว อ้าวแต้มสามมาครับผมแต้มสามมาแล้ว มารัวๆครับมารัวๆ แต้มสามครับแต้มสาม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อ๋อสามแต้มแล้วครับสามแต้มแล้ว เหยื่อยังใช้เหยื่อเดิมนะครับยังใช้เหยื่อเดิม ก็ถือว่ายังใช้เหยื่อเดิมอยู่นะครับยังใช้เหยื่อเดิมอยู่นะครับ
สิ สิ ใส่ปลาดุกอีกจักตัวได้บ่ สิดอกตาปูนเก็บดอกแคมาให้เจ้าสาวก่อน
เราจะเอาไปทำยัดไส้อั่วนะครับ ใส่ดอกแคนะครับผม ปลาที่ตกไป แต้มสีน่าจะมาครับ แต้มสีน่าจะมาครับอ้าวแต้มสีน่าจะมาอุ้ยลุด โอ้ย ตัวโตครับ โอ้ตัวนี้ตัวโตครับ ว้าว แต้มสีครับผมแต้มสี ตอนนี้แม่บ้านเหงาแล้วครับแม่บ้านผมเหงาไปแล้ว แต้มสีมาแล้วครับ อ๋อเหยื่อเดิมนะครับเหยื่อเดิม
มันบกไว้เด้อ
แต้มสีแล้วนะครับ ห้าน่าจะมาครับห้าน่าจะมาอุ้ย
แป๊ว
อ้าวเหงาครับเหงา <laughs> แม่บ้านเหงาแล้วครับเหงา ห้ามาครับห้ามาแน่นอนครับห้ามาแล้วครับ อุ้ย ห้าแล้วครับห้าแล้วห้าแล้ว ห้าแล้วครับ
ทดสอบบ่อนี้สิ
ปลาอ้วนมากครับผมปลาตัวอ้วนมาก โอ้โห
เอ้า สานี่คือน้ำลดคักแท้
ห้าแต้มแล้วครับผม ห้าแล้วครับห้าแล้วห้าแล้วห้าแล้ว
ว้ายหลุด คุณดุคุณดุ
ดูแต้มหกครับแต้มหก
โทษเนี่ย มันดึง ไปเลยปลาดุกมันตั้งเก่ง
ดูแต้มหกจะได้ไหมนะครับแต้มหก
ว้าวมันตีของไปสิ เอาเนี่ย ยามาล้วนกับผมนะ เนี่ยตัว เนี่ยเป็นฝักเนี่ย ตัดพอแล้วตู้ หายแล้ว พอแล้ว พอ
แม่บ้านบอกให้พอเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งครับ
พอแล้ว
แม่บ้านบอกเอาพอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้เยอะแค่ไหนนะครับผม เอา ลุ้นกันครับลุ้นกันอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางแม่บ้านบอกพอแล้วนะครับพอแล้วพอก็พอครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับสรุปผลงานกัน นี่สรุปผลงานเรานะครับก็ถือว่า
ที่เฮ็ดป่าไว้
ได้เยอะพอสมควรนะครับผม ได้เยอะเดี๋ยวเราเทลงกระมังกันนะครับ ก็มาดูสรุปผลงานกันครับผม นี่นะครับ การตกปลาของเราครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่าน ก็ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ